เรื่องของทุจริตนะครับ พระพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ก็มีอยู่3ทาง กายทุจริต ทุจริตทางกายมีอยู่3วจีทุจริต ทุจริตทางคำพูดมี4มโนทุจริต ทุจริตทางใจก็มี3จะเห็นว่ากายกับใจนั้นตรัสสอนไว้แค่เพียง3แต่เป็นเน้นวจีทุจริตมีถึง4ก็คือพูดเท็จ พูดคำหยาบ พูดส่อเสียด แล้วก็พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล เราจะเห็นว่าทรงให้ความสำคัญเรื่องปากเนี่ยมาก แล้วก็ปากนี่แหละ สร้างเหตุสร้างทุกข์สร้างโทษให้กับผู้พูดมานักต่อนักแล้วนะครับ ต้องคดีความหมิ่นประมาทผู้อื่นก็เพราะปากนะครับ ถึงแก่ชีวิตไปก็เพราะปาก เดือดร้อนนอนทุกข์กัน ยิ่งในปัจจุบันวันนี้ก็ยิ่งชัดเจน ในโลกโซเชียลทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ที่มีเรื่องมีราวฟ้องร้องกัน ก็เพราะการใช้ปากอย่างขาดสตินี่เอง หลวงปู่ทวดท่านก็สอน หลวงปู่สอนว่า พูดมากเสียมาก พูดน้อยเสียน้อย ไม่พูดไม่เสีย นิ่งเสียโพธิสัตว์ ก็เป็นเรื่องจริง โบราณคำกรอนท่านจึงสอนนะครับว่า ปากมีรูประตูก็มีช่อง ปากชั่วดีมีรูดูเถอะท่าน ประตูบ้านมีช่องใช่ห้องผี จะกล่าวถ้อยค่อยพูดแต่คำดี ประตูมีเข้าได้อย่าป่ายปีน อย่าพูดจาคล่องคล่องตรองให้มาก ระวังปากพาทีให้มีศีล บานประตูมีช่องไม่ต้องปีน พลาดมือตีนตกมาน้ำตาริน เพราะฉะนั้นจะเจรจาพาทีก็ต้องมีสติกำหนดรู้ ถือคติว่าไม่พูดก็ไม่เสียนะครับ